เขาโคตรหมดเลยเนี่ยคันนี้ขับมาเองตั้งแต่นครปฐมอ่ะ
สวัสดีครับนี่
เดี๋ยวถามพี่กันเถอะ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอไชโยครับ ลอกนาครับลอกนาเอาลึกไหมเนี่ย นี่ครับมาชมตัวแรงครับผมเล็กพริกขี้หนู
เอารถกำนันเจ้าหัววิ่งด้วยไง
FC ซูเปอร์เสียครับตะวาง
ฮะ
Jo7e ครับ โบอินเตอร์
แล้วมันวิ่งอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
ล้นนะล้นแวร์เลยครับนี่หัวตอนเดียว
บ้านเรานั่นน่ะ
ล้นแวร์ สุดยอดครับเบิ้ลตัดสับระเบิดครับคันนี้เมื่อวานนี้ผมเจอมาแล้ว พวกเขาออกอยู่เทิร์นให้ดู ปัดปัดปัดเลยครับสุดยอด อันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งครับผม วันนี้เราพามาชมตัวแรงของทางอำเภอไชโยกันครับนี่ โอ้ยรถซุ้มนี้ เยอะแยะครับ แรงๆหล่อๆครับสมอทองนะเครื่องเป็น Jo8c โบอินเตอร์นะครับปั๊มสาย24หรือ26เนี่ยไม่แน่ใจครับ แต่ผมรับประกันเลยว่าคันนี้วิ่ง ตูมเลยครับวิ่งยาวๆเลยฮะ วิ่งแน่นอนจริงๆวิ่งโอ้โห สุดยอด ยอมใจโชเฟอร์เลยครับผม รถมี6เกียร์นะเมื่อกี้คุยกับน้องเขา รถมี6เกียร์ปกติแหละเกียร์เดิม แต่เมื่อวานเนี่ยวิ่งอยู่เทิร์นหนึ่งอ่ะ น้องบอกว่า โหพี่ผมแค่เกียร์5เองมันยังไปได้อีกอ่ะโอ้โหนี่วิ่ง5เกียร์ต่อให้เกียร์หนึ่งเลยอ่ะ ความเร็วนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ กระสีโตครับกระสีใหญ่ เฟืองท้าย ZM ครับเต็มตีนรับประกันได้อย่างนี้ สุดยอดครับ ไม่ได้ถามน้องเหมือนกันว่าต่อมาจากอู่ไหนนะ เครื่องนี่นิ่งกลิก วันนี้เราก็มาอยู่กับทีมงาน ชุดเดิมครับเมื่อวานนี้ผมมาวิ่งทอยดินอยู่ เอ้ยไม่ได้ทอยดินนี่วิ่งงานนอกอยู่ ชุดของเสียบอลครับ โน่นครับรถแรงๆสวยๆ อ๋อ สวยงามครับผมรถแถวนี้สวยงามทั้งนั้น รถหล่อรถสวย ต้องยกให้เขาเลย เครับผมอยู่กับพระเอกของเราเลยครับนี่ทำไมมีเขาเราเอาดินไม่ได้แน่นอน นี่ ทำทางครับทำทางให้หกล้อเข้าไปเอาดิน
ไปเห็นรถของรถอันนี้ก็นอนแล้วเว้ย
นี่ถ้าปั้นทางอยู่ก็วิ่งได้แล้วนะ
พักเดียวแน่เพราะแดดออก
ใช่พอแดดออกแล้วก็วิ่งสัก สองเที่ยวนี่ก็แน่นตับแล้ว
เอารถเปล่านวดก่อน
เออ เอาลึกไหมเนี่ย เมตร อ๋อ เอาเท่านี้มันก็พื้นเดียวกันแล้วนี่
ไม่นู้นมันต่ำกว่า
อ๋อนุ่นต่ำกว่า
หมายถึงว่าเวลาฝุ่นมันจะเข้ากันประมาณ
อ๋อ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 
มันมึงสี อ้าวแล้วทิ้งทำไมอ่ะ ไอ้นี่นี่ ถือไว้ ไม่เอาเอานะ
เครื่องตัวนี้นี่วางมาจากอู่ไหนเนี่ย วางมาจากที่ไหนพี่
พวกกัน
พวกกัน แล้ว แมปเรียบร้อย สุดยอดอ่ะเมื่อวานออกยูเทิร์นสับ เบิ้ลตัดสับระเบิดให้ดูทิ้งอ่ะโคตรเท่เลยอ่ะ <laughs> โอ้สุดยอดจริงๆกระบะแต่งยังอายอ่ะ225ป่ะพี่
ได้225
ใช่ไหม
ไม่ถึงเนาะ
เอ้ามันจะไม่ถึงได้ไง
ไม่ถึง
7E อ่ะ
ไม่ไงก็ไม่ถึง
เหรอ
บอสมานี่แล้วไง
เอามันไม่มีเพจหลังฝาเหรอ
มีครับแต่ว่ามันก็ไม่มันไม่น่าถึงอะ
เหรอ
เครื่อง200กว่ามันต้องไปมันต้อง
อารมณ์มันต้อง
พลาดกว่านั้น
อ๋อ เอาโชเฟอร์เจ้าของรถบอกว่าไม่น่าจะถึง225นะ แต่ผมว่ามันก็น่าจะได้นะ รถมันแค่5สูบกับ6สูบอารมณ์ขับมันก็ไม่มัน
แต่เอาความ
ความคิดส่วนตัวนะครับ
เรียกกันนะ
มัน ไม่เหมือนกันหรอกอารมณ์มันนะ อันนี้เขา เต็มสูบครับ6สูบ เอาเดี๋ยวพักกันแป๊บนึงครับ มารับชมกันต่อครับนี่ พามาชมโชเฟอร์6ล้อนะ กับรถไถปั้นทางครับสุดยอดครับฝีมือนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะพี่น้องนะ เป็นไงครับเป็นไงเป็นไงคันเร่งมีไว้กดครับไม่ได้มีไว้เบา นะพี่น้องนะ ดูครับนั่นดูครับนั่น กดไปใบมีดกดเข้าไป วันนี้ก็ จำหน่ายรถมาคันหนึ่งครับจ่ายรถมาคันหนึ่งแหมจำหน่าย จ่ายรถลูกชายมาคันหนึ่งครับมาวิ่ง ร่วมกับทีมงานพวก แถวอำเภอไชโยครับ ก็ ขอแบ่งได้คันหนึ่งก็ขอบคุณแล้วครับขอบคุณกับน้ำใจนะครับ สุดยอดเพราะว่าจริงๆแล้วพวกน้องๆเขาก็ล้นแวฮะนึกจะเรียกใครก็ได้ รถเยอะ แต่ก็ยังให้โอกาสเปิดโอกาสเรียกรถผมมาหนึ่งคันก็ขอบคุณครับ ทีมงานนี้นิสัยดีกันครับ ซิ่งด้วยถนัดซิ่งด้วยโหเข้าทางลูกชายผมเลย ด่วนด้วยกันหมดไม่มีติดคิวครับมีแต่ไล่แซงกันไล่บี้กันครับ ไหวไม่ไหวพี่น้องไหวดิครับรถมีโบครับ ดูครับดู เป็นไงฮะ สุดยอดเลยพระเอกของเราครับผม กำลังปั้นทางให้หกล้อวิ่งครับ ลูกกลับด้วยเป็นไงสุดยอดครับผมโอ้นู่นแมคโครเราเข้าไปอันนู้นเลยฮะ โอ้ มีชมแน่นอนครับวันนี้มีคลิปเด็ดๆให้ชมแน่นอนครับผม ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับช่อง น้อยๆ มีเพื่อนๆน้องๆบางคนทำไมถามว่าทำไมไม่เอาหน้ายาวมาวิ่งด้วยก็เผอิญว่าหน้างานครับหน้างานมันไปไม่ได้ฮะ มันเข้าหมู่บ้านอะ ซอยแคบครับ ไม่ไหวแล้วเราก็ ดีว่าต้อง หลายๆอย่างครับ ประกอบกันก็จอดดีกว่า ตอนนี้ผมก็มีโปรเจกต์นะพี่น้องนะ มีโปรเจกต์ ว่าจะหาหัว ล็อกเล็ก มาวางแทนหน้ายาวครับ แล้วก็ย่นช่วงเข้ามา ทำเป็นหน้าตัด แต่ก่อนอื่นต้องเอาคัสซีไปซับก่อนครับซับคัสซีดามคัสซีให้เรียบร้อยก่อน นะครับเพราะว่าคัสซีเขาก็ตามอายุอานามนะ อายุก็พอๆกับผมเลย40เกือบ50ก็ต้องไปจัดแจงกันใหม่ครับเพราะมันมีเล่มครับมันมีเล่ม มันถูกต้องตามกฎหมายต่อภาษีเต็มเรียบร้อยแล้วสำหรับรถหน้ายาวนะ ก็คือแต่ว่า มันด้วยอายุอานามอ่ะเครื่องอ่ะมันไหวครับเครื่องเกียร์เฟืองท้ายมันไหวแต่ว่า body เขาอ่ะมันไม่ไหวครับ กระดูกมันเปราะหมดแล้ว นะผมก็เลยมีโปรเจกต์ว่า จะไล่ทำครับจะไล่ทำ จะจอดหรือจะยังไงดีก็ เพราะว่าตอนนี้เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วครับพี่น้องก็ นะอย่างวันนี้ก็เมื่อคืนก็ตกมาพรำๆก็คิดว่าจะวิ่งไม่ได้แล้ว เอาเดี๋ยว เจอกันคลิปต่อไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ